เจ้าว่า
ส่งเขาเหี่ยวเส้นพิโรธกระสูงนะ
ไหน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 
เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกแล้วอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ออกแล้วไฟเขียว
ออกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ย
ปิดไฟเหรอปิดไฟเลยเนี่ย ปิดไฟเลย
ไม่งั้นนะอย่างนี้นะทำซ้อนอย่างนี้นะ
ซ้ำซ้อนอีกแล้วครับ
เมื่อวานเมื่อวานไปเมื่อวาน
โอ้ไฟแดงสิ ไฟไฟเขียวสามทางเนาะ
ผมมาเมื่อเช้านี่
บ่ให้มันซนอยู่โทรแจ้งตั้งแต่ตีสองบ่มีให้ออกมาเว้ย บอกว่ามันต้องเกิดเหตุคนไหนวะ อยู่ไฟแดงเพราะคุณไหนว่าพอดีมันเหตุทางไม่แล้วมันเหตุไฟเขียวไฟแดงมันบ่พร้อมนะ มันเปิดไฟแดงกับไฟเขียวพร้อมกันนะ โทรแจ้งแต่ตีสองบอก มันบ่มีให้ออกมาเบิ่งเลยนะ
ถามรู้หมดหรือยัง
โทรแจ้งกันตั้งแต่ตีสองนี้อยู่เนี่ย
มันก็
นี่ยังไม่ออกมาสักที แบบนี้ต้องเอาผิดใครปะ
จราจรเดียวแล้ว
โอ้
คนตามมานั่นนะ
เจ้าว่า
ทางส่งเขาเหี่ยวเส้นพิโรธกระสูงนะ
ไหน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 
เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกแล้วอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ออกแล้วไฟ
ออกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ย
ปิดไฟเหรอปิดไฟเลยเนี่ย ปิดไฟเลย
ไม่งั้นนะอย่างนี้นะทำซ้อนอย่างนี้นะ
ซ้ำซ้อนอีกแล้วครับ
ปิดอย่างอันนี้เอากล้วยนี่ไปตั้งนะ
โอ้ย ปิดไฟเลย เอาไฟตั้งกันเลย
นู่นไหนนู่นไหน เออมันมี
มันมีปิดป่าวะมึงนี่
ติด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 
เฮ้ยมามามาเฮ้ยมันยกนี่แล้วมายกกันเนี่ยมายกไปกันไปเลยกันไปเลยกันฟังนั้นดิ มามามาจบไฟเร็ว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 
มันเข้ามาพวกครับ
โอ้ยตายแบบนี้อ่ะเอ้ย
ตายแล้ว
แจ้งแต่ตีสองไอ้อยู่เนี่ย
เออ
พอดีไปจอดรออยู่ตรงนั้นก็เห็นเหตุการณ์ก็คืออันดับแรกก็คือ เห็นไฟไฟตรงสี่แยกอ่ะ มันเป็นไฟเขียวสามนะสามทางอีกทางหนึ่งอ่ะมันจะเป็นไฟแดงตลอดไม่มีกระพริบเลย
ครับ
เออแล้วคราวนี้
อ๋อ
ประมาณ ตีสามกว่าๆหรือตีสี่นี่แหละ
ครับ
ที่ผมโทรไปแจ้งกันอ่ะแจ้งบอกให้เขามาดูอ่ะ แต่มันก็ไม่มีใครออกมาดูไงโทรไอ
เออ
โทรหลายที่เลยนะทั้งหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็อะไรอีกหลายที่อ่ะ
ตำรวจทางหลวงจนกระทั่งเกิดเกิดอุบัติเหตุ
จนกระทั่งประมาณ ตีตีสี่เกือบตีห้ามั้งประมาณนั้นน่ะ
ครับ อืม
ที่เกิดเหตุอ่ะถึงมีคนออกมา
อ๋อ พอพอเกิดเหตุรถตำรวจถึงออกมาดูแล
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เห็นว่าเกิดซ้ำซ้อนอีกเหรอฮะ
ใช่จังหวะนั้นก็มีเหตุเกิดซ้ำซ้อนอีกคู่หนึ่งอ่ะ
อืมอืมครับผมแล้วชาวบ้านเรา
เออมันก็เหมือนตอนนี้ผมไลฟ์สดให้ดูนั่นนะครับ
อ๋อแล้วชาวบ้านเขาช่วยกันยังไงครับนะ
ก็ตอนนั้นก็คือช่วยกันก็คือไป ช่วยคนเจ็บก่อนเลยอันดับแรกอ่ะก็คือไปเปิดประตูให้ถามคนเจ็บว่าเป็นไรไหมอะไรไหมก็
อ๋อ
เปิดประตูคันที่ว่าเป็นรถไก่อ่ะ
อ๋อครับ
เปิดประตูช่วยเขาออกมา
ก็ไม่เจ็บ
พอดีเขาไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอืมครับผม
อ่า แล้วก็จังหวะนั้นก็ คิดได้ก็คือว่าไอ้ที่ว่าผู้รับเหมาอ่ะเขามีไฟ
ไฟกระพริบอืม
ไฟกระพริบอ่ะอ่า ก็เลยไปพากันช่วยกันยกตรงนั้นไปขวางทางไว้
ครับอืม็
แล้วก ไปติดต่อกับตำรวจที่ป้อมอะตำรวจป้อมที่ป้อมนั้นก็ออกมาพอดี
อ๋อ
ก็ไปบอกให้เขาไปปิดไฟให้หน่อย
ครับ
ถ้าไม่ปิดก็คือเหตุซ้ำซ้อนจะเกิดขึ้นอีกอ่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ